วัสดีครับ Hussanai Channel ครับผม วันนี้มาเฮ็ดลาบเหนียวเนาะ ลาบเหนียวเนื้อครับ อันนี้เนื้องัวนะครับ พอที่เขาได้เนื้องัวมาแล้วเขาก็มาสับนะ สับให้ละเอียดเลยครับ สับให้แหลกๆสับ ตอนนี้เขาสับเนี่ย เอา เอาเกลือเนาะ เอาเกลือครับ เอาเกลือกับเลือด โรยใส่จักหน่อย แล้วก็สับ สับให้แหลกเลยครับ สับให้ละเอียด แล้วมันเนื้อมันได้เหนียวเนาะ ลาบเหนียวขมๆนะครับ ลาบเหนียวเนื้อ เนื้องัวนะครับ ลาบเหนียวเนื้องัวขมๆกินแลงครับ สับเนื้อให้ละเอียด เนื้อมันได้เหนียวครับ นี่นะครับมื้อนี้ ได้เนื้องัวน้อย เนื้องัวบ่เหนียวปานใด นะครับ ติดตามกันครับผม ส่วนเครื่องในนั่นเราสิซอยซอยแล้วเอ่อ สิเอาไปลวกน้ำร้อนเนาะลวกพอสะดุ้งนะครับ ลาบขมเนื้อดิบเครื่องในสุกติดตามกันครับผม หลังจากที่เขาฟักเนื้อแล้วนะครับนี่เครื่องปรุงก็สิมีนะครับข้าวคั่วกับพริกครับ ชูรสน้ำปลาดี อ่า อันนี้ เครื่องในที่เอาไป โซะน้ำมันครับนี่เอ้ยว่าเป็นโซะน้ำมัน เครื่องในที่เอาไปลวกสะดุ้งนะครับ แล้วก็ลาบเนื้อ ผักก็ที่มี ต้นหอมผักชี สะระแหน่หอมเปรย์ ใบมะกรูด นี่ ผู้อื่นเห็นลาบขมเนี่ยเขาสิบ่ใส่อันเนี้ยเขาสิบ่ใส่บักนาวแต่ผมสิใส่จักหน่อยหนึง ให้มันตัดกันนะครับ ติดตามเบิ่งครับ นี่คือเนื้อที่เขาสับไว้แล้วเนาะ สับละเอียดละเอียดเอาใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือใส่เลือดจักหน่อยให้มันเหนียวครับ มันก็เทลงเลยอันนี้เอาสูตร สูตรอีสานบ้านๆเขานี่แหละไม่ต้องไปเฮ็ดอิหยังให้มัน เยอะแยะมากมายครับ แล้วก็เราก็จะมีเลือดเนาะ ใส่เลือดเพิ่มเข้าไป เพิ่มสีสันครับ เลือดเข้าไป แล้วก็เนี่ยครับ พริกอันนี้พริกนี่เผ็ดอยู่ มันก็สิ แป๊บนึงครับ ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่ เขาครับอันนี้เอาใส่จากซ้อนเครื่องเท่ากัน พอไปจังค่อยกัดพริกหน่วยเพิ่มเอาเนาะ พริก ครับแล้วก็ อันเนี้ยใส่ลงไปเลย ผงนัว จักหน้อย เขาใส่เกลือ ลงไปในเนื้อที่ตอนเขาฝักแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่ต้อง ใส่หลาย เดี๋ยวรอ เห็ดแล้วก็ซิมมึงก่อนว่า มันสิเป็นจังไดเนาะแล้วจังไป ซิมจางซิมเค็มมึงอีกทีนึง ค่อยซิมจางซิมเค็มมึงอีกทีนึงเนาะ จังหวะนี้เขาก็สิมานี่เลยครับ พระเอกดีครับอันนี้ดีแท้แล้วครับว่าเป็นดี ดีแท้มาขมลายเขาก็ใส่ลายแต่อยู่นี่มีน้องเขากินน้ำก็สิ ใส่ไปน้ำจากน้อยสักก่อน แต่เขาจะค่อยสิเอามา ใส่อีกเทีนึง ตอน ซิม จางซิมเค็ม ข้าวคั่วครับใส่ลงไป โอ้หอมเลยนี่ข้าวคั่วนี่ ของแท้ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วเขาจะใส่หลายครับใส่หลายนี่ไง ใส่พอประมาณ นะครับนี่เลย บีบมะนาวลงไปจากน้อยนึง แล้วก็อันนี้ลงไปก่อนใบ มะกรูดครับ โอ้ยกลิ่นมะนาวมาเลยจังหวะนี้เขาก็ใส่นี่เลยนะครับนี่ไอ้ เครื่องในที่เขาไปลวกสะดุ้งไว้ใส่ลงไป นะครับคน มาแล้วกลิ่นมาแล้ว หอมครับ หอมข้าวคั่วบักนาว ครับ ผู้ใดบ่กินดิบขออภัยนะครับ บ่กินดิบก็เอาไปเฮ็ดสุกคั่ว เหนียวตุยๆเลยครับนี่ ลาบเหนียวครับนี่ สิโดดหม้อ เดี๋ยว ชิมจางชิมเค็มเบิ่งครับ ถ้ามันเรื่องบ่พอดีเขาก็ใส่น้ำปลาครับ นะครับนี่เลยครับ สะระแหน่เอาลงไป ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชีครับโรยลงไป คนเบาๆครับอันนี้พอละ โอเคละ อ่าเรียบร้อยครับ ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะครับมัก ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Hussanai Channel นะครับ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป สู่พี่น้องเบิ่งเนาะอืม นี่นะครับเนี่ย ลาบเนื้อครับ ความเผ็ดนี่พอดีครับถ้าเขาอยากกันนั้นเขาก็ กัดพริกหน่วยใส่เอาเนาะ เรียบร้อยข้าวเหนียวฮ้อนๆมา จำคุยเอาคำนี้เลยครับอันนี้ มาเลยครับกินข้าวนำกัน อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้เนาะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ